สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอาทิตย์ที่จะถึงเนี้ยมีประเด็นร้อนประเด็นหลักอะไรบ้างนะคะ ที่ชาวราศีพิจิกเนี่ยจะต้องระวังนะคะไพ่ใบแรกแม่หมอเปิดให้ได้ Seven of Wands Eight of Cups Nine of Pentacles and the Chariot นะคะ แม่หมอมองเห็นความเหนื่อย ชาวราศีพิจิกนะคะ ได้ใบแรกคุณได้ Seven of uh, Wands แบบนี้นะคะ จะเห็นว่าเป็นคนเนี่ยเอาเอาเรียกว่าต้องเอาไม้เท้าเนี่ยกั้นสิ่งกีดขวางตรงนี้นะคะ เป็นสิ่งกีดขวางนะคะ เบื้องหน้าเนี่ยคุณมีอุแต่อุปสรรค แสดงว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยอาทิตย์หน้านี้ก็ยังต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องเหนื่อยนะคะ แล้วก็เรียกว่าต้องบุบาฝ่าฟันไม่ได้อะไรมาง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักหรือเรื่องการเงินก็ตาม แม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์จะลงทุนนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะลงทุนไปแล้วก็ได้ หรือคุณก็ยังมองนิ่งมองเงินของคุณอยู่นะคะ ว่าคุณจะเอาไปลงทุนทำอะไรดีเพื่อให้เงินตรงนี้มันงอกเงยเพิ่มขึ้นนะคะ แม่หมอมองว่า ชาวราศีพิจิกเนี่ยชีวิตเนี่ยช่วงนี้นะคะ มันจะต้องมีความเหนื่อยแน่นอนเพราะว่า Chariot ก็ขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไรก็ตามอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก มันไม่ได้มาง่ายๆแน่นอน Chariot ขึ้นแบบนี้คุณจะต้องบุกบาฝ่าฟันนะคะ แต่เราคิดแง่ดีนะคะ เราต้องคิดบวกเข้าไว้ว่า อะไรเนี่ย สมมติถ้าที่ผ่านมานะคะ คุณมีเกณฑ์ออกจากงานมา <coughs> โทษค่ะ ถ้าคุณมีเกณฑ์ออกจากงานมานะคะ Eight of Cups นะคะ เปลี่ยนงานย้ายงานหรือหรือว่าบางคนเลิกกับแฟนนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ ถ้าบางคนเลิกกับแฟนไปนะคะ แม่หมอก็มองว่าการปรับเปลี่ยนตรงนี้คิดซะว่าเราจะได้สิ่งที่ดีกว่าในชีวิตนะคะ ขอให้เราคิดแง่ดี ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแล้วมันมาเจออุปสรรคแล้วคุณท้อ เราคิดซะว่าเราเปลี่ยนงานย้ายงานมาเนี่ยเพื่อพบกับสิ่งใหม่ๆ หรือเปลี่ยนแฟนย้ายแฟน เปลี่ยนคนรักมาเนี่ยเราจะได้พบสิ่งที่ดีกว่าในชีวิต ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกคนสู้อีกนิดนึงนะคะ ความสำเร็จเนี่ยรออยู่เบื้องหน้าแล้วคุณอาจจะมีเกณฑ์ลงทุนทำอะไรใหม่ๆก็ได้เนี่ยคุณมองเงินอยู่ มองว่าเราไปลงทุนทำอะไรดีไหมเพื่อให้ได้เงินเพิ่มขึ้นนะคะ มันอาจจะไม่ง่าย แต่แม่หมอเชื่อว่ามันจะประสบความสำเร็จ ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกคนเนี่ยมีกำลังใจต่อสู้ฝ่าฟันแล้วเราจะผ่านไปด้วยกัน ขอให้โชคดีค่ะ